มาต่อกันที่สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาเรียกได้ว่าในเขตตัวเมืองอำเภอปากช่องแล้วก็อำเภอที่เป็นต้นทางไหลของน้ำเนี่ยระดับน้ำลดลงแล้วแล้วก็หลายพื้นที่เนี่ยกลับเข้าสู่ภาวะปกติแต่ในส่วนที่จุดที่สำคัญที่จะรองรับน้ำต่อไปก็คือเขตในพื้นที่อำเภอพิมายแล้วก็อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะคะซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะในส่วนของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเรียกได้ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาท่านลงพื้นที่
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ทุกวันเลยนะคะซึ่งท่านก็ออกมายืนยันนะคะว่าสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จะไม่ส่งผลกระทบต่อพื้นที่เศรษฐกิจที่สำคัญค่ะนายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเปิดเผยว่าสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ส่วนใหญ่นะคะก็เกิดจากมวลน้ำฝนที่ตกสะสมตามทุ่งตามลำคลองท้ายเขื่อนแล้วก็ไหลลงลำน้ำหลักต่างๆทั้งลำตะคองลำพระเพลิงลำเชียงไกรแล้วก็ลำน้ำมูลขณะนี้น้ำท่วมแต่ละพื้นที่ก็เริ่มที่จะคลี่คลายลงแล้วนะคะ
โดยที่อำเภอปากช่องนะคะก็เข้าสู่ช่วงของการฟื้นฟูค่ะ ส่วนที่อำเภอปักธงชัยนะคะ ระดับน้ำเริ่มคงที่แล้วก็ลดลงตามลำดับ เพราะว่ามวลน้ำทยอยไหลลงลำน้ำมูลที่อำเภอโชคชัย อำเภอจักราช อำเภอพิมายตามลำดับ แต่ทั้งนี้นะคะ ขอยืนยันว่าจะไม่กระทบพื้นที่เศรษฐกิจที่สำคัญของแต่ละพื้นที่ ส่วนประชาชนที่มีบ้านเรือนสิ่งปลูกสร้างอยู่สองฝั่งริมน้ำนั้นก็อาจจะได้รับผลกระทบบ้างนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ของการเกษตร ซึ่งมวลน้ำทั้งหมดนะคะจะไหลลงลำน้ำมูล ซึ่งขณะนี้ยังสามารถรองรับมวลน้ำที่ไหลหลากมาทั้งหมดได้ คาดว่าจะใช้เวลาไม่นาน น้ำที่ท่วมขังก็จะไหลระบายน้ำลงลำน้ำมูล แล้วก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติในไม่ช้าค่ะ
ส่วนพายุไต้ฝุ่นโซเดลพายุระดับ ห้า นะคะบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางที่กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนืออย่างช้าๆก็คาดว่าพายุนี้จะเคลื่อนเข้าชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ตุลาคมนี้ค่ะหลังจากนั้นก็จะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วส่งผลให้ด้านตะวันออกและตอนล่างของภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนบางแห่งกับมีลมแรงตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งล่าสุดนั้นนะคะเมื่อพายุลูกนี้เคลื่อนตัวเข้าประเทศเวียดนามแล้วก็เจอกับมวลอากาศเย็นเนี่ยก็คาดว่าพายุน่าจะสลายตัวลงค่ะซึ่งก็จะทำให้ฝนตกน้อยลงปริมาณฝนก็จะไม่มากด้วยค่ะ
สำหรับสถานการณ์น้ำท่วมภาพรวมในพื้นที่ สิบสาม อำเภอของจังหวัดนครราชสีมานะคะ ปัจจุบันค่ะสถานการณ์คลี่คลายลงแล้ว สี่ อำเภอ ได้แก่อำเภอโนนไทย สีคิ้ว ขามทะเลสอ และอำเภอเสริงสาง ยังคงมีสถานการณ์น้ำท่วมอยู่ เก้า อำเภอนะคะ ได้แก่ทางด้านปากช่อง ปักธงชัย โชคชัย สูงเนิน โนนสูง เมืองนครราชสีมา พิมาย เฉลิมพระเกียรติ และอำเภอด่านขุนทด รวม สี่สิบสาม ตำบล หนึ่ง เทศบาลนคร หนึ่ง เทศบาลเมือง หนึ่ง เทศบาลตำบล หนึ่งร้อยแปดสิบแปด หมู่บ้าน สิบหก ชุมชน แปดพันสี่ร้อยยี่สิบหก ครัวเรือน ถนน สิบสี่ สาย โรงเรียน หนึ่ง แห่ง วัด สี่ แห่ง สะพาน สี่ แห่ง และฝาย หนึ่ง แห่งค่ะ
ซึ่งอำเภอปากช่องนะคะสถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกติแล้วค่ะอยู่ระหว่างการฟื้นฟูนะคะส่วนที่อำเภอปักธงชัยน้ำที่ล้นตลิ่งและเอ่อท่วมเริ่มคลี่คลายระดับน้ำลดลงต่อเนื่อง ขณะที่อำเภอโชคชัยที่ตำบลท่าอ่างน้ำล้นตลิ่งเอ่อท่วมระดับน้ำนั้นก็ยังเพิ่มขึ้นนอกนั้นระดับน้ำทรงตัวแล้วก็ลดลงค่ะ ส่วนที่อำเภอโนนสูงที่ตำบลจันอัดตำบลบิงและตำบลลำมูลระดับน้ำล้นตลิ่งเพิ่มขึ้น ขณะที่อำเภอเมืองนะคะที่ตำบลหมื่นไวยโคกสูงโคกกรวดสีมุมหัวทะเลแล้วก็ห้าชุมชนในเขตเทศบาลนครนครราชสีมาระดับน้ำที่ล้นตลิ่งก็ยังเพิ่มระดับสูงขึ้นต่อเนื่อง อำเภอเฉลิมพระเกียรติที่ตำบลท่าช้างตำบลพระพุทธแล้วก็ตำบลช้างทองน้ำที่ล้นตลิ่งเพิ่มระดับสูงขึ้นเช่นกัน และอำเภอพิมายค่ะเป็นจุดสุดท้ายค่ะที่มวลน้ำเนี่ยจะไหลไปรวมกันลงลำน้ำมูลพบว่าตำบลสำริดตำบลในเมืองตำบลดงใหญ่ตำบลทาละหลอดตำบลกระเบื้องใหญ่แล้วก็ตำบลท่าหลวงน้ำเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่ริมลำน้ำและเพิ่มระดับสูงขึ้นต่อเนื่องซึ่งตอนนี้นะคะหลายหน่วยงานก็ได้บูรณาการการเข้าไปช่วยเหลือป้องกันแก้ไขสถานการณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ